สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับก็เห็นมี FC นะครับ คอมเมนต์มาบอกว่าถอดไม่ได้นะครับ ถ้าเราขยับแล้ว ถอดไม่ออกนะครับ เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการถอด ปุ่มหรือปลั๊กนะครับ สายของใบพัดลมนะครับ ถ้า ดึงยังไงก็ไม่ออกนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็จะขัน สกรูข้างหลังครับออกมานะครับ นี่ครับขันออกมาแบบนี้นะครับ ครับเมื่อเราขันออกนะครับ เราก็กดนะครับ กดไอ้ตรงที่เราขันเลยครับท้ายเขานะครับ กดแล้วก็ให้ หน้าของพัดลมเราแหงนขึ้นสุดเลยนะครับ แล้วเราก็จะมองดูรอยบากข้างในนะครับมันจะมีรอยบากนะครับ จากนั้น ใช้ไขควงแบนนะครับ หรือเหล็กแบนๆแบบนี้นะครับ เอาเข้าไปงัดนะครับ รอยบากนะครับ รอยเป็นร่องอยู่นะครับ เขาก็จะมีร่องอยู่ครับ แล้วก็ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็ถอดนะครับเอามา ทำความสะอาดนะครับ ก็จะถอดยากนะครับหลายท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ